สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยครับเป้วิศวะกระบะมือสองครับสวยๆแบบนี้นาวาร่าเท่านั้นนะครับรถสวยที่จริงใจให้สภาพมาคุ้มๆนะครับเป้มีสีขาวดำ2คันนะครับใครหารถกระบะอยู่นะครับออกใหม่เกือบล้านแต่ว่าถ้ามือสองคุ้มกว่าเยอะนะครับ ราคาหายไป 600,000นะครับ 5-6 แสนบาทเลยคันนี้เป็น Black Edition นะครับ Black Edition นะครับราคาเนี่ย จับต้องได้นะครับได้คิ้วล้อแต่งมาให้ครบไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะครับแม็กเป็นสีดำ piano black นะครับยางใหม่ กล้อง300นะครับขออภัยกล้องนี้จะเป็นกล้องถอยเนาะกล้องถอยมีให้นะครับกล้องหน้าจะแถมให้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับเกียร์กระปุกนะ เป็นมี2แบบนะครับเกียร์กระปุกกับเกียร์ออโต้นะครับแต่คันนี้ได้เป็นเกียร์กระปุก6 speed นะครับ ใครใส่นาวาร่าเหมือนกันนะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับถ้าจะเลือกกระบะสักคันนะช่วงล่างดีบรรทุกดี torque เยอะแรงม้าดีนะครับนาวาร่าเท่านั้นนะครับ แรงม้า163ตัวสภาพรถสวยเดิมครับรถปีนะครับปีใหม่วิ่งน้อยคันนี้ไปบอกเลยว่าใครหารถที่แบบวิ่งแบบไม่หลักหมื่นอ่ะไม่ควรพลาดเลยนะครับนี่ราคา 459,000 รถปี 20 หรือ 2,563 แล้วก็เลขไมล์แค่ 40,000 โลนะครับรถมือเดียว นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ ปีใหม่วิ่งน้อยรถ5ปี 40,000 นะครับ ปีละไม่ถึงหมื่นโลด้วยนะครับโคตรคุ้มนะครับ แล้วออปชั่นเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเงินเดือนนะครับประมาณ 18,000 19,000 ขึ้นไปซื้อได้นะครับและเรทผ่อนนะครับอยู่งวดละประมาณนะครับ 8,500 ถึง 9,000 นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตและอาชีพแต่ขั้นต่ำนะ 8,500 แน่นอนนะครับคันนี้นะรถสวยสภาพเดิมเลยนะครับ ผ่อนได้สูงสุด7ปี84งวดนะครับดอกเบี้ยคงที่ดอกเบี้ยพิเศษเป็นให้เริ่มต้นที่2บาทกว่าเท่านั้น สภาพสวยคุ้มแค่ไหนมาดูกันเลยครับ ด้านหน้านะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสีดำ piano black ทะเบียน 9883 ทะเบียนอย่างสวยอย่างงามนะครับ รถเนี่ยสีขาวตกแต่งด้วยชุดแต่งที่เป็นสีดำนะครับฝากระโปรง wrap สีดำนะครับกระจังหน้าสีดำไฟตัดหมอกกรอบสีดำนะครับดำๆหล่อๆดุๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับคิ้วล้อติดมาให้ครบ สภาพสวยนะครับ ส่วนแม็กนะครับสีดำ piano black ยางใหม่ๆสภาพสวยสภาพเดิมระบบเบรกล้อหน้าเป็นตัวเรียกว่าดิสเบรก ABS นะครับซุ้มล้อโป่งล้อดูเลยครับงามกริปปิ๊งปริ้งเลยนะครับ รถเดิมนะครับถ้าไปบอกว่าซื้อได้คือซื้อได้นะครับถ้าสภาพไม่สวยคือบอกไม่สวยเลยนะครับตรงไปตรงมานะครับเป็นเซลล์บ้านๆขายกันง่ายๆตรงๆแบบนี้ครับไม่มีหมกเม็ดไม่ต้องการให้มาซื้อแล้วเสียเวลานะครับ ไปแบบว่าอยากคุยแล้วจบนะครับคุยแล้วจบนะ ก็ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ 094 789 4848 ครับส่วนด้านท้ายนะครับเป้ชอบมากเลยนะครับท้ายเรียกว่าท้าย circuit เนาะ ท้ายรถแข่งอ่ะไว้ง่ายดูครับนี่มีเห็นไหมเหมือนมีสปอยเลอร์นะครับนี่มีสปอยเลอร์หลังเห็นไหม นี่ฝนตกนะครับลูดน้ำหน่อย กล้องถอยมีให้ครบอยู่แล้วนะกล้องถอยมีครบ Navara ตัว E นะครับ ตัวนี้ ยึดกับถนนดีช่วงล่างดีนะครับบรรทุกได้เป็นตันนะครับกล้องแท้เดิมๆโรงงานมีตัวกุญแจล็อกไขได้ด้วยและเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ให้ดูนะ1 2 3ปล่อยนะปึ๊บ เป็นไงมีโช้คให้ด้วยนะครับโคตรคุ้มนะไปชอบมากเลยนะครับมีโช้คให้นะครับนี่ของแถมนะครับที่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ตะเข็บโครงสร้างท้ายของเดิม นะครับสวยไหมสวยมากเลยนะครับรถสวยนะแม็กเลเนอร์กิ๊บๆใหม่ๆเลยดูดิครับ มีแม็กเลเนอร์ของแท้นิสสันนะครับ แล้วดูตะเข็บท้ายซ้ายขวาเดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้นะครับ ราคานะครับ 459,000 ครับซื้อสดซื้อผ่อนบอกไปได้เลยนะครับรถสวยจริงนะครับ ถามว่ารถอยู่ที่ไหนครับรถอยู่ที่สุวินทวงศ์46 กรุงเทพครับมาง่ายไม่ยากนะครับเป้บอกเลยว่าบอกทางได้นะครับชำนาญเรื่องเส้นทางอยู่แล้วนะครับทุกจังหวัดมาได้หมดนะ เป้อยู่ชานเมืองนะครับรถไม่ติด นะ ขับง่ายมาง่ายนะครับแล้วก็ขับออกไปเนี่ยก็ง่ายเหมือนกันนะครับออกซ้ายขึ้นมอเตอร์เวย์เรียบร้อยเลยนะครับไปเลยถึงบ้านนะครับ สีสันสวยเดิมงามได้สีขาวเดิมๆนะครับด้านท้ายมีกันชนท้ายให้ครบ นะครับกล้องถอยมีให้แล้วถ้ากล้องหน้าไม่มีทำไงอ่ะก็แถมให้ได้ไหมครับได้นะครับคุยกับเป้ครับง่ายๆจบง่ายนะครับกันเองนะครับทุกอาชีพออกได้นะครับค้าคงค้าขายตลาดนงตลาดนัดออกได้หมดนะครับ หูจับตกแต่งด้วยสีดำนะครับดำ piano black นะเสาอากาศครับนี่เป็นแบบ shark fin อย่างสวยงาม นะครับ เป็นไงงามๆนะครับสภาพเดิมนะครับถ้าสเปคนี้แบบนี้เกียร์ออโต้มีไหมมีนะครับไปให้ราคาเท่ากันเลย 459,000 นะครับ แต่ว่าไมล์อาจจะแก่หน่อยนะไมล์ประมาณ 150,000 ไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้ามันไมล์สัก 40,000 50,000 อ่ะไปขายอยู่นะเขาขายกันตลาดก็ 499 ถึง 500,000 นะครับ ก็อันนี้ไมล์มันแก่นิดนึงนะครับไมล์ 150,000 แต่สภาพเปี้ยเหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับ 459มาครับคราวนี้มาดูนะครับลายกราฟิกสวยแบบนี้นะครับกระจกเป็นแบบสีดำเป็นแบ็คไฟเลี้ยวตัวพร้อมนะครับนี่เป็นจะให้ดูนี่ครับ ด้านในอย่างงามนะครับเบาะหนังครับ หนังอะไรครับหนัง two-tone นะครับดำตัดส้มตะเข็บส้มเกียร์กระปุก6 speed นะครับ ส่วน FM AM Bluetooth มีให้ครบกล้องถอยมีพร้อมนะครับครบเครื่องนะ โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงครับเนี่ยไม่ต้องไปแกะมันหรอกครับไม่โนเวนอาร์คมันเด็กๆแล้วครับดูแบบมืออาชีพนะครับดูแค่มือข้างนอกก็รู้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยสีเดิมนะครับรูปดูจับดู นะครับ รถที่ผ่านมือไปได้นะก็บอกเลยว่าซื้อได้นะเพราะบอกเลยว่าผมก็มีประสบการณ์เรื่องรถอยู่แล้วนะครับดูรถเป็นนะครับ ซื้อกับเป้ไม่ต้องมีเรื่องความรู้เรื่องรถมือสองครับมาเลยครับมีตังค์นะครับมีตังค์มีเครดิตดีก็ได้นะครับไม่มีตังค์ขอเครดิตดีประวัติดีอายุงานเกิน1 ปีซื้อได้นะครับ ถ้า ทำงานที่เก่าแล้วเพิ่งออกมาแล้วทำที่ใหม่ได้3 เดือน6 เดือนผ่านโปรแล้วออกได้ไหมออกได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับ มาดูครับเบาะนงเบาะหนังสภาพเดิมนะครับแอร์หลังมีให้ครบสำหรับนาวาร่านะครับ ผมชอบมากนะมีแอร์หลังให้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ แล้วดูนะตัวถัง body ทุกอย่างเดิมๆเนี่ยครับเห็นไหมเดิมๆนะครับ สภาพสวยงามนะ สังเกตเม็ดอาร์ครอยต่อโครงสร้างเดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คชัดเห็นไหม ชัดทุกเม็ดเลยนะครับเม็ดอาร์คชัดๆสภาพสวยๆ นะครับ คันนี้สภาพเดิมจริงซีลประตูต่างๆได้เดิมนะครับ คิ้วล้อเดิมไหมเดิมนะครับ Black Edition รถสวยจริงนะครับ มาคราวนี้เดี๋ยวเป้พาดูด้านในนะครับก่อนดูด้านในนะครับ เป้ต้องให้ดูด้านล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างท่อนะได้ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมแหนบเดิมนะ ลูกหมากเดิม นะครับ แหนบจะเป็นแหนบ1 2 3นะครับ นี่แหนบเดิมนะ สภาพสวยครับ สภาพสวย อันนี้คือแหนบเดิมนะครับ บรรทุกได้ 1.1 ตันนะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย จะเป็นแบบเรียกว่า full option เนาะมีรับสายวางสาย cruise control มีให้ครบ แตรดังๆ นี่แตรเป็นแป้นเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ แล้วก็มีพวกฟังก์ชันต่างๆ ได้เลยนะครับ ครบ จอนะครับ สามารถจะปรับแสงสว่างมืดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเป้สตาร์ทให้ดูดีกว่านะครับ สภาพสวยคุ้มครับ คันนี้เป้รีวิวให้ดูนะครับ ต้องละเอียดนะ เพราะว่าให้ลูกค้าเนี่ยดูคลิปอยู่ที่บ้านนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ เหมือนคลิปเหมือนมาดูรถจริงนะครับ ที่บริษัท โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาค่ารถ 3,000 5,000 6,000 มาเลยครับ ลูกค้าดูจบลูกค้าจองได้เลยครับ 2,000 จบนะครับ อ่ะมากันต่อครับ เหยียบเบรกครับ แล้วก็กด push start ตรงนี้นะจ๊ะ มา เป็นไงครับ จอไม่มีแจ้งเตือนอะไรนะครับ มีแค่บอกว่าเบรกมือนะครับ แล้วก็ประตูไม่ได้ปิดนะครับ แค่นั้น บอกระยะน้ำมันว่าขับได้กี่กิโลนะครับ น้ำมันไปเติมไว้ประมาณ10 ลิตรเนาะ เดี๋ยวต้องเติมใหม่นะครับ เดี๋ยวแถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ไมล์คันนี้แค่ 40,000 เห็นไหมครับ ไมล์ 40,591 กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์น้อยนะ ได้ไมล์น้อยเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Black Edition นะครับ แล้วไปบอกเลยนะว่ารถสวยจริงนะครับ FM AM CD มีให้ครบนะครับ AUX มีนะครับ สภาพสวยเดิม นะ คราวนี้ เดี๋ยวเป้ให้ดูนะครับ ในเรื่องของ ตัว FM เนาะเครื่องเสียงเป็นยังไงนะครับ นี่ฟัง แค่นี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เครื่องเสียงได้ปกตินะ และอย่างหนึ่งสำคัญที่สำคัญนะครับ กดเกียร์ถอยจะมีกล้องให้แบบนี้ เห็นไหมครับ มีกล้องนะ กล้องถอยมีครบครับ กล้องถอยมีครบเลยสภาพสวยงามนะครับหลังกล้องมีนะครับ ช่องชาร์จ ชาร์จแบตช่องก็เสียบกล้องมีครบ และเป้จะแถมกล้องหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่ซื้อกระเป้ได้แหละครับได้ความคุ้มค่าได้เรียกว่า ก็ เรียกว่าเซลล์แถมช่างเนาะไว้ง่ายเป็นเรียกว่าทั้งเซลล์ทั้งช่างนะครับ แนะนำการใช้การดูแลให้หมดนะครับ กระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ คราวนี้เป้จะเปิดฝาหน้าเครื่องให้ดูนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับโครงสร้างเป็นยังไงเดิมหรือเปล่านะครับ มาดูกัน เปิดฝาหน้าเครื่องมานะครับ เครื่องเดิมนะ เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้เครื่องจะเป็นแบบนี้นะ เครื่องนะครับเทอร์โบนะครับ มีไหมมี1ลูกนะครับ เป็นเทอร์โบเดิมโรงงานนะครับ นี่ทางขวาทางซ้ายเนาะนี่เห็นไหมครับเทอร์โบเดิมนะครับ ฝาหม้อน้ำเดิมนะครับหม้อพักหม้อน้ำอยู่นี่ แบตเตอรี่นะครับยังใหม่ยังกริบนะครับระบบเบรก ABS 4 ล้อนะครับ แล้วก็ตัวแก้มทุกอย่างโครงสร้างได้เดิมเดิมซีลเดิมครับซีลจะต้องไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปนะครับนี่เดิมๆนะ หัวนงหัวน็อตเดิมๆครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับ ดูให้ละเอียดเลยนะครับแผงจิ้งหรีดสภาพสวยงามนะครับด้านหน้าเครื่องนี่สภาพเดิมๆนะครับ หน้าเครื่องเดิม นะครับเดิมๆเห็นไหม ตัวกรองต่างๆเดิมหมดเลยนะครับน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกนะครับไปดูให้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะ เนี่ยครับ หนังใสเห็นไหมครับปิ๊งๆเลยนะครับใส่คลิปนะครับ อยู่ตามระดับปกติเป้เช็คให้หมดนะครับค่ามิลค่าแม็กเนาะแล้วก็พวกนี้จะเป็นกองโซล่านะครับพอโซล่าตรงนี้มันบีบได้นะ ถ้าน้ำมันหมดยักตรงนี้เอาหรือถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าปัดนะก็เปลี่ยนได้ครับ300 บาทเปลี่ยนเองก็ได้นะครับถ้ามีความรู้นะ ก็บอกเลยว่ารถเดิมจริงนะครับกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแก้มโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลยเห็นไหมไม่ต้องไม่ล้างสปอตเดิมนะครับ มี2คันนะครับ 459,000 เหมือนกันนะครับ เกียร์ออโต้นะ เป็นเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ มีสีดำไมล์140,000 459,000นะครับปี19มีทั้งหมด3คันถ้าเป็น Black Edition นะครับแต่คันนี้ได้เกียร์กระปุกนะเกียร์กระปุกนะครับไมล์40,000 440,000เอ้ยขออภัย459,000ครับ ฮะ คันนี้นะครับเป็นสรุปให้นะคันนี้นะครับ ออกใหม่ป้ายแดง 950,000นะครับวันนี้ซื้อกับเป้นะครับจะซื้อสดซื้อผ่อนก็ได้นะครับราคาอยู่ที่ 459,000 ครับ แล้วก็วิ่งเซียนถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วไทยเลยนะครับ เป้ก็เรียกว่ารีวิวให้ดูสไตล์ช่างนะครับเป็นช่างนะครับเรียกว่ารับดูรถรับตรวจรถนะครับแล้วก็ซื้อรถเทิร์นรถด้วยนะครับ เนี่ยรับประกันเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับในคลิปรีวิวยังไงนะครับของจริงอย่างนั้นเลยรับประกันความสวยครับส่วนแคมเปญของแถมจะเป็นอะไรบอกเป้ได้เลยเดี๋ยวเป้แถมให้ดูแลให้ครับ สุดท้ายครับลูกค้าครับคนไหนที่สนใจนะครับ บอกเลยเนาะก็เป้นะครับ จะเรียกว่ารีวิวง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ก็จริงใจนะครับ แล้วก็ เรียกว่าให้ข้อมูลครบถ้วนถูกต้องนะครับ คันนี้นะครับ 459,000นะครับ เรทผ่อนนะครับ7ปี84งวดนะครับ คันนี้ ได้เรทผ่อนประมาณ 8,500นะครับ ถ้าต้องดาว 30,000นะ ถ้าฟรีดาวน์ประมาณ 8,800นะครับ ก็ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลย ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ ซื้อได้หรือต่างจังหวัดก็โอนจองได้เลยนะครับ ซื้อได้เหมือนกันทุกประเทศนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ วันนี้จัดให้โปรแคมเปญดีมีให้ครับ ครบแน่นอน รถสวยแบบนี้เป้ไม่อยากให้พลาดครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนาวาร่าครับ 2.5 ตัว E นะครับ รถปี 20 นะครับ ไมล์แสนไมล์40,000เท่านั้นนะครับ รถสวยรถเดิมครับ ทะเบียน 9883 ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นาวาร่าสวยๆคันนี้ห้ามพลาดนะครับผม สวัสดีครับ